ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
ลูกผมอะลูกสาวผมกู้กยศมาเรียนแต่ลูกเขมรนั่งเรียนฟรี โอ้ยสบายใจจังเลย
ถ้าทหารทำไม่ได้ เอาปืนมา
ปืนให้ประชาชน
จะเข้าไปเอง
ฝากนักข่าวทุกฝั่งบ่ต้องตัดข้ามาออกเด้อยิงมันให้ตายจะคนเบิ่งดูถ้ามันบ่ขนกันกัด แม่นบ่ ยิงมันตายแล้วแล้วเฮาจังไปเฮ็ดหยังกับมันก็เฮ็ดไปมันสิเฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดไป
ปะทุแล้วชาวบ้านสระแก้วตั้งศาลเตี้ยจัดการเขมรสกัดลูกหลานเขมรเข้ามาเรียนฟรีในไทยลั่นหากทหารทำไม่ได้ขอปืนเดี๋ยวไปรัวเองเสียงจากชาวบ้านชายแดนหนุนเปิดศึกรบฟาดชาวเขมรเทียบกับมูลวัวสำหรับสถานการณ์ที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วตอนนี้ค่ะแก๊งชาวเขมรที่ผู้ว่าเขมรหนุนหลังยังคงมีการซ่องสุมกำลังอยู่ตามแนวชายแดนคอยหาเรื่องประเทศไทยไม่หยุดแต่ดูเหมือนว่าปัญหานี้ค่ะยังไม่มีทางยุติลงได้ง่ายเพราะรัฐบาลไทยตอนนี้ก็ยังไม่เด็ดขาดกับเขมรอีกทั้งเขมรค่ะเป็นชาติที่พูดไม่รู้เรื่องพูดอย่างทำอย่างมาโดยตลอดส่วนฝ่ายบริหารของประเทศไทยค่ะก็ยังมุ่งมั่นแต่จะเจรจาซึ่งเนื้อหาการเจรจาก็วนซ้ำไปมาอยู่กับที่ทำให้ตอนนี้ปัญหาเริ่มที่จะลากยาวบานปลายออกไปเรื่อยๆโดยเรื่องนี้ชาวบ้านในพื้นที่เริ่มทนไม่ไหวแล้วค่ะต่างมีการออกมาส่งเสียงขยับทำอะไรกันเองซึ่งก็เป็นการสะท้อนเริ่มหมดความหวังกับหน่วยงานราชการไทยแล้วซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ได้มีการรวมกลุ่มกันค่ะตั้งเป็นศาลเตี้ยจัดการเขมรและบางคนค่ะถึงขั้นมีการบุกไปขออาวุธจากทหารเพื่อที่จะเอาไปจัดการเขมรกันเองแล้วโดยเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 21 กันยายน 2568 สื่อไทยรัฐค่ะได้มีการโพสต์คลิปพร้อมกับมีการระบุว่าป้าสุทนกัมพูชาป่วนไม่เลิกขอปืนไปรัวเองอยากให้จบสักทีในคลิปของคุณป้าตะวันซึ่งก็เป็นชาวบ้านในหนองยาแก้วได้มีการเข้าไปหยุดรถของเจ้าหน้าที่ทหารค่ะพร้อมกับมีการพูดกับเจ้าหน้าที่ทหารว่าถ้าทหารทำไม่ได้เอาปืนมาจะเข้าไปเองมันหลายเดือนแล้วจะไปทำงานที่ไหนก็ไม่ได้ก็ไปรับจ้างอะไรก็ไม่ได้เพื่อผู้ใหญ่บ้านประกาศเจ้าหน้าที่กล่าวเสริมคุณป้าว่าเพราะหวั่นว่าเหมือนเขาจะมายึดบ้านของเราแบบนี้ใช่ไหมคุณป้าตอบว่าใช่กลัวเขายิงมาหลานเราจะอยู่ยังไงป้ามีการเล่าอีกว่าจะไปทำงานก็ไปไม่ได้ห่วงหลานถ้าทหารไม่กล้าเอาปืนมาฉันเนี่ยแหละจะไปจัดการมันเองถ้าเขาสวนมาทำฉันตายก็แล้วกันไปแล้วก็มีการบอกว่า การที่ยื้อกันไปยื้อกันมาเพราะเขมรมันไม่ยอมจบเขมรมันเชื่อไม่ได้คบได้แค่ครึ่งวันหลังจากนั้นก็คบไม่ได้เขมรมันอยากได้หมดมันมารับจ้างคนในหมู่บ้านรับจ้างเสร็จปุ๊บตกเย็นมามันก็ขโมยน้ำมันเขาไปด้วยพวกเขมรมันขโมยหมดพร้อมกับมีการฝากบอกชาวเขมรว่าอยากจะจบมันก็ไม่ยอมจบอยากได้อะไรนักหนาเสียชีวิตไปมันก็เอาไปไม่ได้หรอกแผ่นดินน่ะมันเดือดร้อนไปหมดจะหาการหางานทำก็ไม่ได้โดยหลังจากที่คลิปค่ะถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำให้มีคนค่ะเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่นแม่แกคงสุดจะทนแล้วแหละนึกถึงย่าโมเลยที่ทำไมท่านต้องมีการจับดาบขึ้นต่อสู้กับผู้รุกรานจนได้ชัยชนะกลับคืนมาคนอยากเปิดด่านให้ฟังข่าวนี้บ้างและฟังเสียงทหารที่อยู่ในป่าบ้างบางคนก็มีการบอกว่าความคับแค้นใจของประชาชนอีกคนค่ะซึ่งก็เป็นถึงคุณแม่กำลังตั้งครรภ์อยู่ในพื้นที่มีการออกมาคอมเมนต์ว่าความในใจของชาวบ้านชายแดนจริงๆค่ะทางนี้ก็จิตตกมากอยากที่จะนอนอยู่บ้านของตัวเองแบบสบายใจก็ไม่กล้าอยู่ต้องตามสามีไปทำงานต่างอำเภอทุกวันเพราะไม่กล้าที่จะอยู่บ้านคนเดียวหากเกิดเหตุปะทะกันขึ้นมาก็ต้องอุ้มท้องวิ่งหนีคนเดียวก็ไม่ไหวบางคนค่ะก็มีการออกมาชี้เบาะแสว่าคนไทยเห็นคนไทยโกรธแต่ระดับบิ๊กเงินมันหวานผลประโยชน์เยอะไหนจะสวยของเถื่อนข้าราชการนี่แหละตัวดี
ถ้าทหารทำไม่ได้ เอาปืนมา
ปืนให้ประชาชนนะ
จะเข้าไปเอง
เลย
นะคะ
นี่
จะเข้าไปเองมันหลายเดือนแล้วจะไปทำงานที่ไหนก็ไม่ได้
ปกติแม่ทำที่ไหน
หลานก็เล็ก
ปกติแม่ทำที่ไหนทำงาน
ก็เราจะไปหารับจ้างอะไรก็ไปไม่ได้เผื่อผู้ใหญ่บ้านประกาศมาเราก็
เพ ราะเดี๋ยวถ้าเกิดเขามายึดบ้านเราอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะกลัวว่าเขายิงมาเราหลานเราอยู่ไงอ่ะ
เด็กอยู่ใช่ป่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะยังพบคลิปที่มีการระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมาพบว่าชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสระแก้วซึ่งก็อยู่อาศัยใกล้กับชายแดนกัมพูชาได้มีการออกมาตั้งด่านลอยขึ้นซึ่งก็เป็นจุดที่ชาวเขมรมักจะมีการใช้เดินทางผ่านไปมาเพื่อส่งลูกหลานของตัวเองเข้ามาเรียนฟรีในประเทศไทยโดยชาวบ้านค่ะต่างก็มีการโวยวายในคลิปว่าลูกหลานชาวเขมรได้เข้ามาเรียนฟรีในประเทศไทยในขณะที่ลูกหลานของตนเองซึ่งเป็นคนไทยยังต้องกู้กยศ.เรียนมันเป็นเรื่องที่น่าช้ำใจเลยมีการตัดสินใจค่ะตั้งด่านลอยขึ้นมาสกัดเพื่อไม่ให้ชาวเขมรพาลูกหลานเข้ามาเรียนฟรีในประเทศไทยได้อีกรวมถึงค่ะมีการตั้งกลุ่มเป็นศาลเตี้ยเพื่อที่จะจัดการกับพวกเขมรกันเองเราจะไปฟังคลิปนี้กันเลยค่ะ
มีชาวกัมพูชาที่ส่งลูกมาเรียนฝั่งไทยทุกวัน
ใช่ ใช่ ใช่
ผ่านด่านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ยังไงต่อ
เดี๋ยวด่านนี้เปิดให้
คือ
แต่
ลูกเขมรไปเรียนใช่ไหม
มันมาด่าเราเมื่อวานอ่ะมันมาด่าเรา
เห็นหน้าเลยใช่ไหมคะอยู่ฝั่งนู้น
เห็นค่ะ
เดี๋ยวผมจะตั้งด่านข้างหลัง
ทีนี้ไม่ให้มา
ไม่ให้มา
ไม่ให้มาแล้ว ลูกผมอะ
ไม่ให้มาค่ะ
ลูกสาวผมกู้กยศมาเรียนแต่ลูกเขมรนั่งเรียนฟรี
ใช่
โอ้ยสบายใจจังเลย
ใช่ ไม่เรียนฟรี
โอ้ ลูกเขมรมันเรียนฟรี มีทุนไหน เดี๋ยวผมพอมันพูดภาษาไทยเป็นนี่มันมาด่า อาเสียม ลูกผม
เสียมเนี่ยเสียมอ่ะ
เตรียมจอบ
เสียมขุดเหรอแล้วลูกเขมรเรียนฟรีจะยอมอะไรกับมัน
ไม่ให้มานะ ถ้ามายังไงแม่
โอ้ย
มาก็เจอค่ะ มาก็เจอค่ะ
แม่จะตั้งศาลเตี้ยอยู่ตรงนี้เหรอ
ศาลตรงนี้เลยค่ะ มาก็เจอค่ะ
และยังมีอีกคลิปที่มีการระบุว่าเกิดขึ้นเมื่อวานนี้วันที่ 21 กันยายน 2568 เป็นชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนใกล้กัมพูชา ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อในการหนุนให้ทหารจัดการกับเขมรจะรบก็รบไปเลย พร้อมกับมีการฟาดแรงชาวเขมรว่าฝากนักข่าวทุกช่องอย่าตัดคำพูดออกนะโปงปังให้มันตุยสักคนดูซิแล้วลองให้มันสวนกลับมามันตุยแล้วจะทำอะไรก็ทำไปส่วนมันจะทำอะไรก็ให้มันทำไปตั้งแต่มันโจมตีโรงพยาบาลโรงเรียนมันยังไม่มารับผิดชอบเลยเราโป้งปังให้มันตุยเราจะไปรับผิดชอบมันทำไมทหารของเราเสียชีวิตไปเท่าไหร่15ชีวิตเพื่อแผ่นดินของเราเขาไม่ได้เห็นหน้าลูกหน้าเมียของเขานะที่เขาเสียชีวิตไปฝากถึงทุกหน่วยงานด้วยนะถ้ามันไม่จบไม่สิ้นแบบนี้พร้อมกับมีการบอกถึงความรู้สึกค่ะว่ารู้สึกเบื่อหน่ายกับเรื่องนี้อย่างมากและบอกว่ามูลของวัวนั้นยังมีประโยชน์เอาไปใส่ต้นไม้ได้แต่เขมรนั้นแย่กว่ามูลวัวทำให้มวลชนค่ะที่อยู่ด้วยต่างก็มีการส่งเสียงเชียร์กันสนั่นซึ่งหลังจากที่คลิปค่ะถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าใช่ครับขนาดชาวบ้านอยู่แถวนั้นยังอารมณ์โมโหเราดูข่าวยังโมโหอยากจะให้โป้งป้างให้มันตุยไปเลยเหมือนยายคนนั้นโมโหปืนมีกับมือยายก็อยากที่จะโป้งป้างใส่มันเลยเพราะว่ามันกลางเกินนะจัดการอันใดก็ไม่จัดการเลยเวียดนามบอกว่าถ้าเป็นเวียดนามโดนแล้วพวกนี้ตุยหมดเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายกันไปด้วยคลิปนี้กันเลยค่ะ
งานให้เห็นใจทหารแน่ แล้วก็นายกเฮาเนาะนายกรัฐมนตรีเฮา จะไปรับคำขอเสนออย่างมันเด็ดขาดเด้อค่ะเด้อ ทหารเฮานี่มันเมื่อยปานไหนแล้วเขาฝากลูกฝากเมียเขามาจากเดือนแล้ว เขากินนอนกลางดินกินกลางทรายแต่พวกคุณกินภาษีประชาชนนั่งอยู่ในห้องแอร์ ออกมาเบิงแน่ออกมาเบิงแน่มันคือบ่จบบ่สิ้น มือนั่นก็อยู่หนองยาแก้วแล้วก็ไปว่าอยู่บึงตะกูดแล้วก็ว่ามาหนองจาน เฮ็ดให้มันเด็ดขาดเลย
ใช่
ฝากนักข่าวทุกซ่องบ่ต้องตัดคำเว้าออกเด้อยิงมันให้ตายจะคนเบิ่งดูคันว่ามันบ่ขวนกันตาย แม่นบ่ ยิงมันตายแล้วแล้วเฮาจังไปเฮ็ดหยังก็มันก็เฮ็ดไปมันสิเฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดไป
ใช่
ตั้งแต่มันยิงลงโรงพยาบาลลงโรงเรียน มันยังบ่มารับใส่รับผิดชอบของเฮา เฮายิงมันตายนั่นเฮาสิไปรับผิดชอบมันเฮ็ดหยัง
ใช่
ทหารเฮาตายจากชีวิต15ชีวิตเพื่อแผ่นดินของเฮา เขาไม่ได้เห็นหน้าลูกหน้าเมียเขานะคนที่เขาตายฝากถึงหน่วยงานและทุกหน่วยงานนะ ถ้ามันไม่จบไม่สิ้นอย่างนี้นะ ข่อยนี่เมื่อยข่อยเมื่อยเพื่อทหารนี่ข่อยสูงแต่วันที่25เด้ จนปานนี้ละ แต่ว่า ของบเขามาเฮ็ดกับเขาจนอยากอายเขาย่านเขาคืนว่าเขาตัวต้มเขา
เบื่อไหมกัมพูชาที่ตอนนี้ก็ยังเย้ยวๆอยู่
อย่าว่าเบื่อตัว คันว่าขี่งัวก็ยังเหลียวเบิ่งเสียไปใส่ต้นไม้เนาะ เขมรนี่ให้พวกขี่งัวเด้พอเห็นขังแล้วก็อยากเตะมันเข้ามา
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493